ตรงไหนฮะหู
หูนะครับหูชั้นกลางเรื่องการได้ยินนะครับ
อืม
จะได้เสริมทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นจะได้เรื่องของฟื้นฟูเขา เพราะเรามองว่าหูเนี่ยเป็นอวัยวะส่วนปลายนะครับอาจจะต้อง เสริมถ้าเลือดไหลเวียนน้อยบางทีมันเสื่อมเร็วนะครับมันจะมีเรื่องเสียงกวนอะไรต่างๆได้นะครับ เหงื่อออกดีใช่ไหมครับเวลาออกกำลังกาย
เหงื่อออกดีครับถ้าเปิดแอร์ไม่ออกต้องปิดแอร์
ถ้า เพราะว่าสารพิษแผ่นนี้เป็นตัวบอกเรื่องของสารพิษนะครับจะมีนิดหน่อยก็คือเรื่องของผมว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็คือ radiation ถ้าไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลภายใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่เราเจอคือ Wi-Fi มือถือคอมพิวเตอร์ซึ่งมันปล่อยจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันกวน อาจทำให้
อืม
บางทีเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดี วิตกกังวลหรือว่าเครียดไม่มีสาเหตุได้เหมือนกันนั้นถ้าลดการใช้มือถือคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะช่วงก่อนนอนได้จะยิ่งดีนะครับเนาะและห้ามวางไว้ใกล้ศีรษะเวลานอน
อืม
ก็มีเรื่องของมลพิษนะครับอยู่พอสมควรซึ่งโอเคเราเจอทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็โลหะหนักมีบ้างเหมือนกันช่วงนี้นะครับนั้นการออกกำลังกายเป็นประจำช่วยมันจะได้กระตุ้นการขับเหงื่อขับของเสียนั้นกระตุ้นให้เหงื่อออกทุกวันได้จะยิ่งดีนะครับเนาะ แล้วก็ปัจจัยภายในนะครับช่วงนี้จะมีความเครียดอยู่นิดนึงคือเกินร้อยแสดงว่าช่วงนี้จะมีความเครียดอยู่บ้างนะครับเนาะ หลับดีเลยไหมครับนอนนอนนอนหลับดีไหม
นอนได้แค่สี่ชั่วโมง
ก็ตื่นนะ
นอนนอนต่อไม่ค่อยได้ครับ
โอเค อาจจะต้องถ้าดูแลเรื่องการนอนการพักได้ดีก็น่าจะโอเคขึ้นเนาะ แล้วก็การย่อยนะครับ
มันแก้ไม่ได้ฮะ
การย่อยการดูดซึมนะครับเนาะงั้นอาจจะ ระวังเรื่องอาหารนะครับ ช่วงนี้เขาเตือนเรื่องของระบบหายใจครับหรือปอดอะ
อืม
ออกกำลังกายเหนื่อยไหมครับปกติออกแบบไหนครับ
อ่าวิดพื้นสามสิบทีแล้วก็
อ่า
ลูกกิ้ง
อ่า
แล้วก็วิ่งสายพานสามสิบนาที
ครับ เหงื่อออกดีไม่ไม่เหนื่อยชีพจรไม่ได้ไม่ได้แรงเกินไปเนาะ
อ่ามัน ถ้า มันเต้นมากความดันมากมันจะแน่นอกก็ต้องหยุดนานๆจะเป็นครั้ง
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นอาจจะแนะนำว่าเน้น cardio ไปก่อนก็ได้ครับเช่นอย่างน้อยเดินสายพานเนี่ยมันได้ประโยชน์แล้วก็ระวังอย่าให้ชีพจรไวเกินถ้าตามอายุ อาจจะไม่เกินร้อยยี่สิบอะครับ อาจจะช่วงประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบเพราะถ้ามันแรงไปข้อเสียคือปอดตรงเนี้ยทำงานหนักไปหน่อยมันก็อาจจะแบบหายใจไม่ทันทำให้เหนื่อยมากเกินแน่นหน้าอกเกินอาจจะเรียกว่าลดความแรงลงหน่อยหรือแค่ระดับแค่ร้อยถึงร้อยยี่สิบกำลังดี
อืม อืม อืม
เพื่อเสริม cardio ได้สักประมาณครึ่งยี่สิบยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ก็ดี
มันวิ่งไม่ได้แบบนี้
แล้วก็อย่างอื่น
เพราะว่ามันขึ้นไวมากเลยหัวใจอ่ะ
ต้องให้มันเรียกว่าให้มันค่อยๆสร้างกำลังไปก่อนเพราะมันตอนนี้เหมือนเหมือนเขาทำงานหนักมันจะขึ้นลื่นขึ้นสูงไปก็ไม่ดีมันโหลดหัวใจกับปอดเกินไปครับ
อืม
ก็เหมือนระบบ
อันนี้ก็เกี่ยวกับการออกกำลังกายกับขึ้นสูงเนี่ย
หนักไปไม่ดีก็คือปอดมันมันแลกเปลี่ยนไม่ทันอ่ะมันทำให้เหนื่อยมากแล้วก็แบบหอบ
อืม
แสดงว่า
อืม
เรื่องเราเรียกความหนักหรือ intensity มันเยอะไป
อืม
มันโหลดหัวใจเต้นที่ประจำเต้นสี่ร้อยสี่สิบร้อยสิบมันไม่ดีละ นะครับมันมันหนักเกิน
อืม
เกินที่เขาจะไหวดังนั้นสร้างกำลังก่อนโดยเน้น cardio ก่อนเน้นเน้นไม่หนักเกินทำไปเรื่อยๆครับสองสามเดือนมันจะเริ่มเริ่มเริ่มไม่เหนื่อยแล้วกำลังจะเริ่มมาวันหลังปอดแข็งแรงขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นมันจะ
อืม
sprint ได้มากขึ้นครับช่วงนี้เหมือนกับ
อืม ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรครับ
หรือไม่เกี่ยวก็คือให้ไม่ให้มันดูง่ายเฉยสมดุลคือตรงอยู่ระหว่างเส้นนี้
เหลืองตรง อืม คือตรงนี้ที่สูงนี่มีปอด
ใช่ปอดอันเดียวครับที่ทำงานหนักเกิน
ที่ทำงานไม่ไม่ดีและไต
ใช่
ไตทำงานแย่
ใช่
แล้วก็ถุงน้ำดี
โดยรวมก็คือนะครับปอดระบบหายใจนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าออกหนักเกินไปหมายถึงว่าออกออกได้แต่ว่าไม่ควรให้ให้แรงเกินไปไม่ให้หนักเกินไปนะครับ
อืม
ความวิตกกังวลเราอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างช่วงนี้จะวางเรื่องของกระดูกคอนะครับเนาะข้อบ่าไหล่มีตึงๆมีเคลื่อนบ้าง
อืม
ข้อหนึ่งข้อสามข้อหกข้อเจ็ดนะครับอาจจะต้องระวังไว้ไม่ก้มนานนะครับระวังเรื่องของปวดตึง เอวมีนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ตึงคอบ่าไหล่เยอะนิดนึง
อืม
แล้วก็อันนี้สรุปไว้ในแผ่นแรกแล้วนะครับ เรื่องของกระดูกคอตามนี้นะครับแล้วเขาก็ไล่มาให้ดูแต่ละอันนะครับ กระดูกคอที่อาจจะเริ่มตึงเริ่ม ปวดระวังแค่ อย่าส่วนใหญ่คือเราเจอคือ มือถือคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องกันนานอาจจะตึงและปวดระวังกดทับรากประสาทชาลงแขนนะครับเราต้องระวังไว้หน่อยไม่ก้มนาน ไม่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 ผิดท่าเยอะเกินไปนะครับ
อืม ใช้คอมนาน
ครับใช่มือถือคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องกันนานมันจะเริ่มตึงเริ่มกด
อืม
สิ่งที่แพ้นะครับก็ช่วงนี้ระวังเรื่องฝุ่นไว้สักหน่อยก็ดีครับ
อืม
แล้วก็ระวังอาหารกลุ่มเบเกอรี่ยีสต์คือขนมปังนะครับ กลุ่มกลูเตนคือแป้งสาลีนั้นแป้งขาวถ้าลดถ้าเลี่ยงได้ยิ่งดีนะครับเนาะ แล้วก็แอลกอฮอล์เช่นไวน์ขาวถ้าเลี่ยงได้ยิ่งดีเพราะเหมือนกับไวน์กับเชื้อรากับยีสต์
พวกนี้ผมไม่กินเลยอะ
ไม่กินก็ดีแล้วครับ
อืม
ฝุ่น
ที่ที่ขีดนี่คือมันมันแพ้
มัน ใช่
บอกว่ามันแพ้แต่ว่าไม่ปรากฏในตัวเราใช่ไหม
ใช่
คือเตือน
มันเตือน
อืม
คือมันหมายความว่าถ้ากินอาจจะมีอาการบ้างมากขึ้นแต่ถ้าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีที่สุด
อืม ผมไม่กินเนื้อนมไข่แล้วก็ถั่วถั่วเหลือง
ครับ
แล้วก็เห็ดไม่กิน
อ่าโอเคแล้วช่วงนี้คือเรื่องฝุ่นเรื่องควันบุหรี่นะครับบุหรี่ไม่สูบนะครับเนาะ
ไม่สูบ
โอเคเลี่ยงหน่อยเพราะว่าเหมือนปอด ไวเซนซิทีฟนิดนึงครับ แล้วก็ ช่วงนี้วิตามิน บี เสริมได้นะครับ ตกไปนิดนึงนะครับจะได้เรื่อง energy เรื่องความสดชื่น
อืม
แล้วก็
ตากแดดได้ไหมวิตามินดีเนี่ย
ตากแดดได้ครับ B เอ่อ B นี่พวกข้าวกล้องธัญพืชก็ได้ แต่วิตามิน ดี โอเคอยู่ครับ วิตามิน ดี สูงตากแดดประจำอย่างเงี้ยดีละ อ๋อ
อ๋อวิตามินดีอยู่ใช่ไหม
ดีโอเคอยู่ ดี อยู่ในเกณฑ์ดี
อืม
แล้วก็ ย่อยโดยเฉพาะกลุ่ม
ดีนี่หมายความว่าตัวเลขเท่าไหร่ขึ้นนะ
หกสิบสี่ ถือว่าดีครับ ปกติ
อืม
เนาะ ของทอดทอดกรอบนะครับ ช่วงนี้ย่อยได้ไม่ค่อยดี
ไม่กินเลยฮะไม่กินเลยนี่มันปรากฏเหรอ
ใช่ ย่อยไขมัน
ผมไม่กินเลยนะเนี่ย
ไม่กินก็ดีแล้วครับ
ผมกินของต้ม
ไม่กินก็ดีแล้ว เพราะว่ากินแล้วย่อยได้ไม่ค่อยดีนะครับงั้นถ้าถ้าถ้ากินอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นเรื่องแน่นนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเหมือนถุงน้ำดีกับย่อยได้ไม่ค่อยดีทำงานหนักนะครับ ช่วงนี้
ของทอดของผัดนี่เว้นเลยใช่ไหมที่มันลงกระทะ
อ่าใช่ครับ ทอดกรอบ
อืม
รวมถึงพวกอบกรอบทั้งหลายนี่ก็อาจจะมีไขมันแฝงอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
อย่างอื่นก็ เหมือนมีคอเลสเตอรอลนิดหน่อยเดี๋ยวเราเช็คเลือดก็จะรู้นะครับเนาะ
อืม
แล้วก็ลำไส้ก็โอเคครับ ไม่ได้มีอะไรก็จะมี ฮอร์โมนมีนิดหน่อยนะครับ เรื่องของ การนอนเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทอะคือถ้ามันเสียสมดุลอาจจะเรื่องของ
อืม
ไม่ค่อยสดชื่น เหมือนเพลียๆเหนื่อยๆบ้างนิดนึงอะครับ
อืม
อย่างอื่นก็โอเคนะครับ เหมือนฮอร์โมนเพศชายตกไปหน่อยนึง
อืม
เลยทำให้ล้าและและเพลียง่าย ปกติทานอาหารทานเนื้อสัตว์อะไรไม่ทานเลยฮะ
ไม่ทานนะ
อาจจะต้องไข่ต้องทานด้วยหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าออกกำลังกายหนักแล้วโปรตีนน้อยบางทีมวลกล้ามเนื้อตก
คือ อืม ผมไปกินทุเรียนแทน
นี่ไม่ใช่โปรตีนเป็นพวกแป้งนะครับ
อืม
งั้นอาจจะต้องโปรตีนโปรตีนที่ครบคือโปรตีนจากไข่
อืม
นะครับเนาะเนื้อสัตว์ไม่ทานเลยใช่ไหมครับเนื้อปลาเนื้อหมู
ไม่ทาน
งั้นก็อาจจะ
อนุพันธ์ของสัตว์ทุกอย่าง
ไข่ก็ไม่ทานใช่ไหมครับโอเคอาจจะต้องโปรตีนสักหน่อยหนึ่งเพราะกลัวมวลกล้ามเนื้อจะหายและความกำลังจะตกนั่นเองครับนะครับก็เหมือนฮอร์โมนเพศชายตกไปหน่อยนึงนะครับเนาะ
ไม่ทาน
อย่างอื่นอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ งั้นโดยสรุปนะครับช่วงนี้ถ้า ถ้าไม่ได้มียาหรือว่ากินเคมีแปลกปลอมก็โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของคอ
ค่าไตผม อี จี อาร์ ผมเก้าสิบห้านะ
ก็ดีอยู่ครับถ้า อีจีเอฟอาร์
แล้วที่มันตกต่ำนี่หมายความว่าไงฮะ
เป็นฟังก์ชันในการทำงานเขาถ้ามองคือ ไตมีหน้าที่ขับของเสียนั้นช่วยเขาโดยการดื่มน้ำให้เยอะขึ้นจะได้ใช้จะได้เหมือนช่วยกรองน้ำได้ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ได้กินยาหรือเคมีอะไรอยู่แล้วอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเห็นมีประวัติเคย
อืม ไม่กินเลย
เคยเป็นความดันแต่ไม่ได้ทานยาไขมันเลยนะครับผม
ไม่ทานมาเปลี่ยนอาหารใหม่
งั้น ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นหน่อยก็ได้ครับ
อ่า
เพราะว่าออกกำลังกายหนักแล้วก็ จะได้ช่วยขับของเสียได้ดีขึ้นไวขึ้น
อืมน้ำอาจจะน้อยไปน้ำไม่ถึงสองลิตรวันหนึ่งอ่ะ
ครับเพราะว่าเวลาดื่มน้ำน้อยเหมือนดีเลือดมันเหนื่อยไปหน่อยไตทำงานหนักไปหน่อย ออกกำลังกายปุ๊บของเสียมันคั่งหลังออกกำลังกายพอเป็นกรดแต่ไตต้องทำงานหนักไปหน่อยเหมือนมันเริ่มล้าไปหน่อยนึงนะครับ
อืม
ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ มีแค่สองสามอย่างที่อาจต้องระวังและฟื้นฟูนิดนึง
อืม
นะครับ
แล้วถุงน้ำดีอะฮะ
ถุงน้ำดีก็คือถ้าเลี่ยงพวกของทอดไขมันได้ก็ดีนะครับ
อ๋อ
คือเหมือนเขาย่อยได้ไม่ค่อยดี
อืมอืมอืมอันนี้อันนี้อะไรฮะ
แล้วก็ ทางเอ่อไส้ติ่งคือทางเดินอาหารภูมิต้านทานในทางเดินอาหาร
อืม
กับผ่าตัดไส้
ไม่มีเขาเรียกไม่มีอะไร
ตัดไส้ติ่งไปแล้วยังครับ
ยัง
ถ้าส่วนใหญ่คือที่เจอคือคนที่ตัดไส้ติ่งไปแล้วภูมิจะตกง่ายภูมิแพ้ง่าย ย่อยไม่ดีท้องเสียท้องอืดง่าย
อืม อ๋อ
เพราะไส้ติ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือน
งี้ถ้าผมตัดไส้ติ่งตรงนี้ก็ลงแย่กว่านี้เลย
ใช่ครับ
อืม
นั่นก็คือเหมือนจุดอ่อนคือทางเดินอาหารดังนั้นปรับอาหารไม่กินแป้งไม่กินของแปรรูปได้ดีแล้วครับ อาจจะเรื่องของผักเป็นประจำได้ดีขึ้น
แต่ผมจะมาหนัก หนักข้าวเนี่ยทานข้าวเยอะแป้ง
จริงๆถ้าแนะนำ
แล้วก็มันฝรั่ง
ข้าวไม่ขัดสีโอเคอยู่ แต่ว่าขออย่าหนักมื้อเย็นมื้อบ่าย
ข้าวเหนียว
ถ้าเป็นไปได้มื้อเย็นน่ะกินที่ไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องได้ก็ดีครับผมแต่มื้อเช้าเที่ยงได้อยู่
อืม
เพราะว่า อันนี้คือเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้เรื่องภูมิต้านทาน
มีน้อย
ครับผมอาจจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ใช่ครับ
แบคทีเรียตัวดีมีน้อย ต้องกินยาคูลเดี๋ยวนี้
ยาคูน้ำตาลมันเยอะไปหน่อยกินอย่ากินทุกวันกินบ้างได้ครับ
อืม อืม
เรากลัวน้ำตาล
ถ้าเราจะเพิ่มแบคทีเรียนี่กินอะไรฮะ
อยากจะกินของหมักของดองตามธรรมชาติเช่นกัมพูชา อ่าซาวเคราอะไรเงี้ยให้มันหลากหลาย
ของของเกาหลีเขาเรียกอะไรนะตัวแดงๆผักดอง
กิมจิก็ได้ครับอันนี้ทานได้ครับผมคือกินให้หลากหลายมันจะได้
อันนั้นได้ใช่ไหมอ๋อ
มีแบคทีเรียที่หลากหลายแต่อาจจะสมดุล
อืมอืม
ครับผมแล้วก็ ชาคูก็จะกินก็บ้างได้บ้างแต่ว่าอย่ากินบ่อยเพราะน้ำตาลมันเยอะ
อืม
โยเกิร์ตก็กินได้สลับไปสลับมาเงี้ยมันได้ประโยชน์แล้วผัก
อืม
อาหารของแบคทีเรียดีก็ช่วยช่วยเสริมนะครับ
ตัวนี้นะ
เหมือนกันถุงน้ำดีเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
หน้าที่ของถุงน้ำดีแล้วก็ตับนะครับเนาะ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเจาะเลือดนะครับจะได้ดูว่าน้ำตาลในไขมันเป็นไงถ้าอยู่ในเกณฑ์ดีก็สมดุล
ครับ เจาะเลือดนี่รออีกนานไหม
สามวันครับ
อืมเจาะเสร็จกลับบ้านแล้วส่งผลทางไปรษณีย์
แต่ไม่ส่งครับถ้าเดี๋ยวส่งผล ทางอีเมลหรือว่าไลน์ได้ครับเดี๋ยวน้องก็ส่งให้แล้วก็ถ้าถ้าสงสัยเข้ามาคุยกันได้
เออไลน์ไลน์ อืมอืมอืม
แต่ถ้าไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรส่งให้น้องส่งมาครับผม